สวัสดีครับพบกับ Mi Robot Vacuum-Mop 2 Pro จาก Xiaomi นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าซึ่งก็ออกมาน่าจะ 2 ปีแล้วนะครับ กับสเปคที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งแรงดูด เรื่องของLDS นะครับก็คือ Lidar Sensor แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมตัว dock charge ให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เสียบกับไฟบ้านเนาะ แล้วก็มีตัวแปรงปัดนะครับ เวลาน้องวิ่งเนี่ยมันจะมีแปรงปัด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 อยู่นะครับ แล้วก็มีสายไฟเนาะ อันนี้ก็จะเสียบกับ dock นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ม็อบนะครับที่เป็นอะไหล่นะ เพราะว่าเขามีตัวหลักอยู่แล้วเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ เขาจะแถมมาให้เลย แล้วก็มีตัว robot อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยจะใกล้ๆเคียงกับของเดิมนะครับจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะ น้ำหนักเนี่ยมันก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ เพราะมันมีแบตเตอรี่ข้างในนะครับ เมื่อเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่ม home ซึ่งเมื่อกดค้างมันจะกลับ dock อัตโนมัตินะครับ มีถังเก็บฝุ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยความจุก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอสมควรนะครับ มี Lidar Sensor Lidar Module นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้าง mapping เวลาเราจะทำความสะอาดนะครับ ซึ่งครั้งแรกออกมาเนี่ยต้องเปิดใช้นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับอยู่รอบตัวจะเป็น IR นะครับ เวลาน้องเดินเนี่ยน้องจะไปชนนู่นชนนี่เนาะ มันก็จะทำการเด้งออกมานะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จซึ่งเป็นขวดนะครับ โลหะที่เชื่อมกับ dock นั่นเองนะครับ พลิกด้านใต้ก็จะมีแปรงนะครับ ตัวนี้สามารถไขน็อตออกมาเปลี่ยนได้นะครับ เช่นเดียวกับล้อ ซึ่งตัวนี้จะเป็นล้อยางเวลาเราเดิน มันจะขึ้นไต่ระดับได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแปรงที่เอาไว้ดูดเข้าถังเก็บฝุ่นนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งตัวม็อบได้นะครับ และภายในม็อบเนี่ยมันจะมี ถังเก็บน้ำด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขา recommend ให้ใส่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ การเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home ตามปกตินะครับ ถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นมีอย่างอื่นที่กินเป็นของ Xiaomi IoT เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วเนี่ยน้องก็จะมี โหมดตั้งค่าต่างๆนะครับ ทั้งรูปแบบม็อบการดูดฝุ่นต่างๆนะครับ รวมถึง ความแรงในการดูดฝุ่นต่างๆนะครับ โดยเปิดครั้งแรกมาเนี่ยน้องจะต้อง create map นะครับ ก็คือให้ Lidar น้องทำงานเก็บข้อมูลนะครับ ว่าห้องนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยนะว่าไม่ต้องไปดูดไม่ต้องไปถูตรงนี้นะ เพราะมันมีของวางอยู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตั้งค่าทำความสะอาด daily tasks ได้ด้วยนะครับ หรือตั้งค่าทำเสร็จแล้ว 1 ครั้ง ให้มันทำซ้ำอีก 1 ครั้งก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เมื่อตั้งค่าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วน้องจะทำความสะอาดแบบอย่างนี้เลยนะครับ คือมันจะวนไปวนมาจนครบเนี่ยแหละ แล้วก็ทำการกลับ ที่กับทางมันนะครับ โดยชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ การใช้งานก็เหมือนกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปนะครับทำบ้านให้โล่งที่สุดทำห้องให้โล่งที่สุดนะครับ เก็บผ้าเก็บอะไรออกก่อนใช้งานนะครับ ไม่งั้นน้องจะ error แล้วจะค้างไปเลยนะครับ ก็ต้องเอาผ้าเอาอะไรออกก่อน เอาสิ่งกีดขวางออกก่อนนะครับ การใช้งานก็แล้วแต่ขนาดห้องนะ ถ้าขนาดห้องใหญ่ น้องก็จะทำความสะอาดนานนิดนึงนะครับ แน่นอนว่าฝุ่นบ้านผมเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ คือใช้จริงนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ฝุ่นนี่เต็มเลยครับเนี่ย โอ้โห ไม่รู้อะไรมันเยอะแยะขนาดนี้นะครับ เอาล่ะนี่คือภาพรวมของ Mi Robot Vacuum-Mop 2 Pro นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจในราคา 10,999 บาทนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada JD นะครับ ก็สแกน QR Code เพื่อไปซื้อได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ